สวัสดีครับ วันนี้หลังจากที่ตามหามานานครับ ทุเรียนเทศหรือทุเรียนน้ำนะครับ ที่เวียดนามเรียกว่า มังกวน นะครับ ก็ได้เจอแล้วนะครับ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่เมืองไทยก็มีนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เห็นด้วยทั่วไป เป็นผลไม้ที่มักจะพบเจอตาม สวนนะครับ สวนเก่าๆ สวนต่างจังหวัดนะครับ ก็ ที่เมืองไทยไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ ก็ มาลองชิมที่นี่อร่อยมาก เดี๋ยววันนี้ ลองมาผ่ากันดูแล้วกัน ว่าเป็นยังไงบ้างเอาเลยผ่าเลย นี่ ทุเรียนเทศนี่นะครับ เห็นเขาบอกว่ามีสรรพคุณทางยาด้วยนะครับ ก็จะโห หอมทีเดียว หอมมากครับ เขาบอกว่า สำหรับคนที่ ท้องปวดท้องอ่ะ โอ้ย
ลูกนี้โลครึ่งนะคะ
ลูกนี้โลครึ่งอุ้ยนี่ดูเนื้อดิดูเนื้อโอ้ยยอ
หอมมาก
หอมอ่ะ หอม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  ผมก็ไม่เคยกินนะ ไหนต้องลองว่ามันเป็นไงเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห นี่ เนื้อลักษณะก็คล้ายๆกับ จะว่าเหมือนน้อยหนาก็เหมือนแต่ว่าไม่เหมือนก็ไม่เหมือนนะ เพราะเนื้อมันแน่นแน่นแน่นแล้วก็เดี๋ยวต้องลองชิมดูนะ
แต่ที่นี่เขาเป็นน้ำเยอะนะคะถ้าเป็นซื้อเป็นน้ำ
รสชาติ หวานอมเปรี้ยวนะครับ ที่นี่นิยมเอามา ปั่นเป็นน้ำแล้วก็ ทำเป็นขนมนะครับก็อร่อยอร่อยหอม หอม นะครับ แล้วก็ลองไปหามา ชิมกันดูนะครับ ทุเรียนเทศ หรือทุเรียนน้ำนี่ที่เวียดนามนะครับ เมืองไทยก็มี พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย อร่อย Enjoy.